สวัสดีครับพบกับช่องหมอซันไพ่ทาโร่159ดวงชะตาฟ้ากำหนดสิ่งดีๆถูกกำหนดไว้แล้วนะครับผมคลิปนี้เรามาพูดถึงว่าข้อห้ามเด็ดขาดเลยนะครับข้อนี้เป็นข้อที่สำคัญเป็นอย่างมากนะครับการใช้ชีวิตต้องระแวดระวังนะครับสายลายมือกากบาทเราจะต้องระแวดระวังกับปัญหาต่างๆเยอะแยะมากมายในชะตาชีวิตท่านอย่าคิดว่าเรื่องการมูต่างๆเรื่องการทำอะไรบางอย่างเนี่ยนะครับผมมันจะเป็นเรื่องที่ไม่อันตรายบอกไว้เลยว่าทุกอย่างมีกฎของเขาอยู่นะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างมีกฎนะครับเรามูเราต้องเป็นนะครับผมเราต้องรู้นะครับรู้แล้วต้องระแวดระวังไม่ใช่รู้แล้วแต่ไม่ระวังก็ไม่ได้นะครับเจอกันมาเยอะแยะมากมายแล้วนะครับข้อห้ามข้อนี้เราพูดถึงนะครับผมห้ามเรียกดวงวิญญาณเข้าบ้าน นะครับบางคนบอกว่าจะไปเรียกเขาทำไมนะครับผมบางทีมันเกิดขึ้นโดยที่ไม่ตั้งใจนะมันเกิดขึ้นตามในความฝันของท่านนะครับผมไม่ว่าท่านจะฝันว่ามีผู้คนนะครับเป็นวิญญาณนะครับผมเป็นแม่ลูกก็ได้นะจะมาขออยู่ในบ้านของท่านแล้วท่านเอ่ยคำว่า ได้ เท่านั้นแหละเป็นเรื่องนะครับทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้ามาได้นะครับเหมือนกับเป็นการอนุญาตแล้วทำไมเขาถึงเข้ามาได้ล่ะนะครับผมแล้วในชะตาชีวิตจะดีหรือไม่ดีเราจะรู้หรอ นะครับผมว่าคนนั้นเข้ามาดีแน่นอนครับเข้ามาอาจจะดีก็ได้ หรืออาจจะร้ายก็ได้แต่บอกได้เลยว่าส่วนมากจะไปทางด้านร้าย นะผมไม่มีอะไรสิ่งไหนที่ดีได้นะผมอย่างเช่นนะผมจะมีครูบาอาจารย์ที่ท่านกล่าวไว้ว่านะครับผมถ้าสิ่งเหล่านี้เข้ามาบุญกุศลวาสนาเขาไม่มีหรอกแล้วเขาจะมาช่วยท่านได้ไงแน่นอนครับผีจะช่วยให้มีโชคลาภให้มีเงินทองมีวาสนานะผมมีเรื่องราวต่างๆเข้ามาถูกหวยแล้วบ้างนะครับเจอเรื่องราวต่างๆแต่ว่า เป็นอันน้อยมากๆบอกได้เลยว่าสายมูเราไม่ควรเรียกเข้าบ้านเด็ดขาดนะผมไม่ว่าเป็นความฝันนะผมขอเข้าบ้านขอมาอยู่ด้วยได้ไหม ตอบไปเลยครับไม่ได้ นะครับอยู่หน้าบ้าน นะผมอยู่ปกปักคุ้มครองรักษาอยู่ด้านนอกครับ นะครับผมแต่ยังไงก็แล้วแต่บางทีเขา กีดกั้นดวงชะตา นะครับผมสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้เลยนะครับผมเข้ามากีดกั้นพอเข้ามาโชคลาภก็มาก็ปัดออกนะครับผมมีอะไรก็คอยกีดกั้นอยู่ข้างหน้าเพราะฉะนั้นสิ่งแสต่างๆเขาจึงต้องป้องกัน นะผมป้องกันนะครับตรงนี้สำคัญมากนะป้องกันแต่ว่าคลิปนี้เราพูดถึงนะครับกฎ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมีกฎ นะผมกฎบ้านกฎเมืองบนโลกมนุษย์นั้นมีไหมมี นะผมกฎนรกกฎสวรรค์มีไหมมีนะครับผมภูตผีปีศาจก็เหมือนกับท่านอยู่ในบ้าน นะครับอยู่ในบ้านถามว่าเขาเข้ามาได้ไหมเขาก็ปีนรั้วได้ กระโดดก็ไปชั้น2ได้นะผมเข้ามาในบ้านได้นะครับและเจ้าที่เจ้าทางทำไมไม่กันไว้ นะครับผมนะครับแน่นอนครับทุกสิ่งทุกอย่างหลบหลีกเข้ามาได้ทั้งนั้นแต่มันมีกฎของเขาเอง นะครับกฎของเขาคืออะไรนะครับกฎของเขาก็คือว่าถ้าเองเข้ามาแล้วเหมือนกับอยู่เป็นโลกมนุษย์นี่แหละนะครับเป็นขโมยกระโจรนะครับผมเองเข้ามาแล้วเองผิดกฎหมายนะ นะผมเอ็งกล้าเข้ามานะครับเอ็งผิดกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นนะผมสิ่งเหล่านี้อย่าเอ่ยคำว่าอนุญาตถ้าเอ่ยคำอนุญาตจะถูกกฎหมายทันที นะผมถูกต้องเข้ามาได้นะครับผมและชีวิตจะตกต่ำชีวิตย่ำแย่เพราะเราว่าเราไม่รู้ว่าบุคคลนั้นเป็นเทวดาเทพเทวดานางฟ้าหรือเปล่ามันไม่ใช่อยู่แล้ว นะครับผมนะครับต้องสังเกตลักษณะท่าทางให้ดีนะครับผมถ้าเขามาในลักษณะยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับสดชื่นนะครับผมอันนั้นเขาเรียกว่ายังมีความสุขเป็นอย่างมากนะครับผมมันต้องแน่นอนภพภูมิที่ดีแน่นอนแต่ว่าถ้าเขามาเติมเครียด นะครับเกิดความเศร้าเกิดความเศร้าโศกเสียใจเข้ามาโอ้โหน่ากลัวมาก ดำขมึมมานะครับผมอันนั้นน่ากลัวอันนั้นคุณใสแล้ว แต่ว่าเข้ามาในลักษณะ เงียบ ไม่ไหวไม่มีแรงขอมาอยู่ได้ไหม ไม่ได้ครับ ออกเชิญท่านออกไปครับ นะครับผมต้องดุครับเอาบ้านของเราครับเรารักของเรา บ้านเราเราต้องปกปักคุ้มครองรักษาท่านเป็นหัวหน้าครอบครัวสายมูเตลูท่านต้องเป็นหัวหน้าครอบครัวคอยปกปักคุ้มครองพ่อแม่ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอานะครับลูกหลานต่างๆนะครับผมไม่ให้สิ่งเหล่านี้เข้ามากีดกั้นเด็ดขาดไม่ให้เข้ามายุ่งเพราะว่าเราแยกกันอยู่นะครับเราแยกกันอยู่นะครับเราไม่สามารถจะไปอยู่ร่วมกับเขาได้นะมันดึงพลัง นะครับถ้าท่านเคยดูโปเยโปเยคล้ายๆอย่างนั้นเลยนะครับในหนังเอาของจริงมาทำนะครับท่านจะนึกว่าในหนังโอ้โหมีปีศาจมีหนังจิ้งจอกมี เยอะแยะมากมายเข้ามาโอ้โหนิยายหรือเปล่า นั่นคือของจริงสำหรับสิงแส ครับสิงแสก็จะ นี่คือเอ็งเอาของจริงมาทำแต่เขาจะไม่แตะต้องเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันมีกฎของมัน นะเพราะว่ามันมองไม่เห็นนะครับผมแต่ว่าท่านบางคนนะครับสิงแสบางคนจะมีบรมอาจารย์นะครับผมท่านจะเห็นภาพใหญ่ๆเลยนะ วาดขึ้นมาเป็นบรมอาจารย์บรมอาจารย์ช่วยอัวด้วย นะครับปกปักคุ้มครองรักษานะครับผมจะขอพลังตลอด ขอพลังจากมนจันทานะครับเขาจะมีเขาเรียกว่าโป๊ยก่วย ส่องแสงสู่มนจันทานะครับมันมีจริงๆสิ่งเหล่านี้มันมีจริงๆนั่นคือศาสตร์เหมาซานหรือว่านะครับผมศาสตร์ของเขานั่นเองนะครับผมศาสตร์สิงแสทางด้านจีนนะครับผมจีนนะครับผมก็นะครับผมเข้มขลังเป็นอย่างมากนะครับพระพุทธศาสนาเหมือนกัน นะครับผมนะครับเข้มขลังเป็นอย่างมากนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์เทพต่างๆหนุนนำป้องกันเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เพราะฉะนั้นมันมีกฎนะครับผมมีกฎท่านปิดกั้นเลย เราไม่รับเพราะอะไร เราจะรวยครับนะครับสายมูอย่างเรานะครับกลุ่มกากบาท X ตรงกลางหัวใจเราจะรวยนะครับผมท่านจะมาบอกว่าไม่รวยไม่เอานะครับเพราะว่าอะไรนะครับผมพอไม่รวยอ่ะมันทุกข์ นะครับผมมันทุกข์รวยด้วยอะไรบ้างอ้าวรวยด้วยเงินทองเงินทองไว้จับจ่ายเยอะแยะมากมายมันต้องใช้เราอยู่ในเมืองมนุษย์นะครับผมนะไม่ต้องไปคิดว่าโอ้ยตายไปเอาไปไม่ได้แน่ๆต้องเอาไว้ก่อนนะครับหนึ่งสำคัญมากมันต้องเอาไว้จับจ่ายคอยเลี้ยงดูปกปักคุ้มครองรักษาคนในครอบครัวของท่านนะครับสองนะครับผมสองนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับรวยด้วยสุขภาพท่านเอาไหม นะครับผมสำคัญนะรวยด้วยสุขภาพนะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างพวกนี้ท่านอนุญาตเข้ามาสุขภาพท่านตกต่ำนะ ครับผมตาท่านจะโหล นะครับผมแล้วจะมีบอกใครไปโดนอะไรมาครับผมมันเหมือนกับดูดพลังชีวิต นะครับดูดพลังชีวิตนะครับผมแต่ว่าถ้าหมอดูท่านอย่าไปบอกว่าหมอดูก็โหล นะครับผมหมอดูก็โหลเป็นเรื่องปกติครับเพราะว่าหมอดูแตะต้องเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ หมอดูเขาเตรียมใจไว้แล้ว นะครับผมหมอดูเตรียมใจไว้แล้วนะครับผู้ที่คอย ปกป้องคอยบอกชี้นำทางเป็นสะพานบุญเนี่ยเตรียมใจไว้หมดแล้วครับผมถ้าเป็นสายมูนะ เขาเตรียมใจไว้หมดแล้วบอก เจอแน่ๆเจอทุกวันแน่ๆนะครับผมเขาพยายามหลบหลีกนะครับหลบหลีกกีดกั้นแต่คลิปนี้หมอซันขอเป็นสะพานบุญนะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างเราไม่ให้เข้ามานะผมมันมีกฎโลกกฎสวรรค์ กฎโลกแห่งวิญญาณก็มีนะครับผมแต่ว่าหาข้อพิสูจน์ได้ไหม หาข้อพิสูจน์ไม่ได้ครับนะครับผมแต่ว่าสิ่งที่เราเจอ ท่านจะไม่ อนุญาตให้สิ่งเหล่านั้นเข้ามาได้เด็ดขาด นะครับผมไม่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับคนในครอบครัวหรือตัวท่านถ้าเปิดเข้ามาปุ๊บชีวิตพัง นะครับผมพังส่วนมากพังนะครับผมเรื่องราวต่างๆเรื่องราวอย่างนี้นะครับผมน่ากลัวเป็นอย่างมากนะครับผมไม่มีใครช่วยท่านได้นะครับผมต่อให้พระสงฆ์ท่านก็นะครับท่านก็อยู่ของท่านท่านก็ต้องสงสารท่านนะนั่นท่านเรียกมานะครับผมท่านก็ต้องดูด้วยนะเพราะว่าบางท่านเขาก็แบบ นะครับผมเจอปัญหานะครับผมนะครับผมสิ่งเหล่านี้บังเกิดอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่านะครับมันเข้ามาเนี่ยนะครับผมเข้ามาเนี่ยนะครับผมถ้าเราไม่อนุญาตจะทำไม่ได้บางคนบอกว่าสิ่งต่างๆมันเข้ามาสิงสู่บนร่างกายของท่าน นะครับผมเข้ามาสิงสู่บนร่างกายของท่านเข้ามาไม่ได้ ต่อเมื่อท่านไม่อนุญาต หรือว่าท่านไม่รับมานะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับผมท่านที่มีองค์อยู่แล้วนะครับผมท่านที่สายมูเตลูนะสายลายมือกากบาท X ตรงกลาง 3x นะครับผมไม่รับก็ไม่มานะครับผมไม่รับก็มาไม่ได้นะครับผมสิ่งเหล่านี้ถ้าท่านบอกว่า เขาจะมีการอธิษฐานจิต สิ่งเหล่านี้ขออนุญาตเข้ามาอยู่ณตัวท่านได้หรือไม่ นะครับผมเป็นการเปิดนะครับผมเหมือนกับเรียกเปิดจักระก็ได้เปิดให้รับนะครับผมเสร็จปุ๊บ ไม่รับ ไม่ได้ครับผมไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้นไม่รับก็คือไม่รับนะครับผมไม่รับไม่เอาครับผมแต่ถ้าท่านบอกว่าอนุญาตเท่านั้นแหละ นะครับผมนะครับท่านอาจจะหมุนตามจังหวะ หรือว่าตากระพริบ นะครับผมหมุนไปตามที่เราไม่ได้บังคับตัว นั่นมันคือการสิงเข้ามาในร่างกายนะครับผมตรงนี้น่ากลัวมากนะครับผมน่ากลัวมากนะครับแต่ว่าหมอซันขอเป็นสะพานบุญนะครับผมไม่ข้องเกี่ยวแน่นอนอยู่แล้วเพราะการพูดเรื่องราวเหล่านี้ก็อันตรายเหมือนกันแต่ว่า นะครับเราก็ขอบารมีครูบาอาจารย์เป็นสะพานบุญเท่านั้นนะครับไม่ได้ข้องเกี่ยวนะครับผมสิ่งต่างๆมาเกิดนะครับผมมีกฎโลกกฎสวรรค์นะครับกีดกั้นเอาไว้ นะครับผมเราจะรวยนะครับผมสายลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจนะครับผมคลิปนี้เราพูดถึงนะครับผมอย่าอนุญาตอะไรมั่วซั่วนะครับผมเข้ามาเสร็จแน่นอนนะครับผมยิ่งทางสามแพร่งหรือประตูตรงกัน3บานนะครับมันเป็นทางผีผ่าน นะครับผมนะครับทางผีผ่านต้องเรียกอย่างนี้เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นสื่อเป็นสัญญาณมันเป็นตำแหน่งที่บ่งบอกถึงเรื่องราวต่างๆคล้ายกับคน ลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจนะครับผมมันเป็นสัญลักษณ์นะครับผมนะครับบ่งบอกถึงว่าเป็นแบบนั้นนะครับผมโอเคครับขอให้ท่านแช่มชื่นสมหวังดังใจหมายอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อรอรับชมคลิปใหม่นะครับอย่าลืมกดสมัครสมาชิกกันนะครับกลุ่มสายลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจนะครับผมสวัสดีครับ